ระวังนะคนไปวัดจะตกนรกคนตกปลาเขาจะไปสวรรค์ก็แล้วนะเว้ยเราก็มานั่งนึกทําไมคนตกปลาไปสวรรค์ทาไมคนไปวัดตกนรกอาตามาก็นั่งนึกไปนึกมาอ๋อเป็นไปได้ไหมที่คนไปวัดใส่ชุดขาวนั่งพนมมือไหว้พระกําลังไหว้พระแต่งตัวสวยสายตาก็ชํำเลืองมองให้คนตกปลาอยู่ข้างวัดขออภัยนะนึกในใจ วันพระวันเจ้าก็ไม่มีเว้นนะพวกมึงอะไปตกปลาเบ็ดมาเกี่ยวนายักษ์เขาเหงือกฉีกปากแหกอยู่นั่นนะไอ้พวกมึงไอ้คนชั่วไอ้เลวไอ้ชั่วกูเนะี่ยดีข่ามึงเยอะคนเข้าวัดเข้าวาผู้สวดมนต์ทุกวันพวกมึงไอ้เลวไอ้ชั่ว <laughs> ส่วนคนที่ตกปลาข้างวัดตกปลาไปก็ชำเลืองตามองคนที่อยู่ในวัด ขอโทษนะครับผมไม่มีอะไรจะกินจริงๆแม่ก็หิวน้องก็หิวพ่อก็ป่วยไม่รู้จะทําอะไรกินจริงๆวันพระอยากจะหยุดสักวันก็หยุดไม่ได้แม่บอกว่าเฮ้ยกูไม่มีอะไรในไส้เลยนะมึงนะกระเพาะกูก็ยังย่อยอยู่เนี่ยกระเพาะไม่หยุดย่อยลูกหยุดหาของมาให้แม่กินไม่ได้นะลูกขอโทษนะครับแม่ผมไม่มีอะไรกินๆๆจริงๆจําเป็นต้องทํานะครับขอโทษขอสาธุกับทุกคนที่สวดมนต์อยู่ในวัดนะครับสาธุสาธุาธนี่กูได้ตัวหนึ่งแล้ว เชื่อเลยว่าถ้าคนสองคนตายพร้อมกันโยมเชื่อไหมว่าคนอยู่ในวัดในตกนรกเ <c oughs> ชื่อไหมว่าคนตกปลาแล้วจะไปสวรรค์เ <c oughs> ชื่อ